ครับจะพาสหายเดินไปดูนะครับ ที่สวนยางจ่าไหวทุ่งนาพาฝันนะครับจ่าไหวทุ่งนาพาฝันก็ได้ ปลูกยางไว้ตั้งแต่นะครับ ปีห้าสิบ ห้าสิบห้าสิบสี่นะครับผมปีห้าสิบสี่นะจ่าไหวเป็นข้าราชการทหารก็เลยนะครับวันที่หยุดพักจากการฝึกแล้วก็เขาให้หยุดเจ็ดวันแล้วก็จ่าไหวก็ลากลับมานะครับ มาหาปลูกยางเพื่อที่จะนะครับวางแผนนะครับการที่จะทำเศรษฐกิจพอเพียงนะครับต้องวางแผนไว้ล่วงหน้าก่อนนะครับผมนะ
ทุ่งนาพาฝัน
พยายามอย่าลาออกมาทำตุ้มเดียวนะครับผมนะครับท่านอาจจะผิดหวังได้นะครับ
สืบสานตำนานเดินตามรอยพ่อ
ถึงแม้ว่านะครับท่านมีเงินมากมายนะครับท่านจะจ้างนะครับ
ผู้เกื้อก่อ เศรษฐกิจพอเพี
หรือว่าท่านจะ จ้างเขาทำนี่โอ้แม้ท่านคิดท่านก็ผิดหวังเลยนะครับพี่น้องนะ
ยง แบ่งที่ดินทรัพย์สิน
กดติดตามครับผมจ่าไหวทุ่งนาพาฝันนะครับผม
ทำกินอย่างพอเพียง
ยังมีสาระดีๆอีกหลายๆนะครับเพื่อที่มาฝากสหายนะครับ
บนพื้นฐา น
ที่พาสหายเดินไปดูนะครับผมวิธีปลูกนะครับจ่าไหวได้ลองผิดลองถูกนะครับลองผิดลองถูกนะครับ
ของทางสายกลา ง สร้างฝันด้วยตัวเอง
นี่เป็นทางเข้านะครับตรงนี้ก็เป็นป่ายางนะครับพี่น้องนะ
สติปัญญา
ทุ่งนาพาฝันนะครับอย่าลืมครับผมวันนี้วันที่เจ็ดนะครับ
ความภาคเพียรนำพาไป
พฤษภาคมครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบ่ห้าจะไว้ก็จะ
สู
memory ไว้ในช่อง YouTube นะครับเพราะว่าวันที่วันนี้จะได้ทำอะไรไว้มั่งนะครับอีกสามสี่
สุขยั่งยื น บนพื้นที่ทำกิน
ปีข้างหน้าจะเป็นอย่างไรนะครับผม นี่เป็นทางเข้านะครับอย่าลืมครับมาเยี่ยมเยียนนะครับเยี่ยมเยียนที่ทุ่งนาพาฝันได้นะครับผม
ปลูกพืชสามอย่างประโยชน์สี่อย่า ง
ผ่านมาแถว
เสริมสร้างรายได้
อำเภอน้ำเกลี้ยงศรีสะเกษนะครับนี่เป็นป่ายางนะครับผม
ความสุขทางใจ
ป่ายางนี่จ่าไว้ก็
จะสวัย
นะครับ
คอยนำพา
ลง นะครับค่อยๆเดินทีละก้าวนี้เป็น
ไปศึกษา
โกโก้นะครับแล้วก็ลง
หาความรู้มุ่งสู
ยางนาไว้นะครับพี่น้องนะคนบ้าปลูกต้นไม้นะครับบางคนจะถามว่าปลูกต้นไม้แล้วจะได้กินอะไรนี่ยางนานี่เพิ่งปลูกก็ได้ไม่ถึงปีนะครับ
่ เกษตรพอเพี ยง แหล่ง เรียนรู้ชุมชน
ตุลานะครับปีที่แล้วนะครับ ตุลานะครับ
วิธียั่งยืนในน้ำมีปลาในน้ำมีข้า
ยางนานะครับแล้วก็ ยางนาไม้พยอมนะครับจะปลูกไว้นี่นะครับ
ว บันทึกเรื่องราว
ปลูกไว้เลยครับนี่
จะสวัย
ปลูกไว้เป็นแถวนะครับ
ให้จดจำ
บางคนอาจจะบอกว่า ปลูกยางแล้วทำประโยชน์อะไรไม่ได้ตอนนี้มีแผนโครงีการจะปลูกไอ้
สิบกว่าป รับใช้รั้วของชา
นะครับตรงนี้เสริมเข้าไปจะปลูกไอ้
ติ
กาแฟอาราบิก้า
เสียสละ
นี่นะพี่น้อง
อดทนคอยรักษา
ทางเข้านะครับอย่าลืมครับ ถ้าแวะผ่านมาสิน้ำเกลี้ยงนะครับอำเภอน้ำเกลี้ยงศรีสะเกษนี่ก็มาชมได้เดี๋ยววันนี้เอาจะเอาสาระดีๆนะครับเอาตัวอย่างดีๆนะครับ
คอยคุ้มภัยให้ชาติประชา ถึงตัวตายไม่เสียดายชีวา
ลองผิดลองถูกฝั่งซ้ายนี่จะเป็นยาง ยางนานะครับ
แบกเป้ตลอดมา
ปลูกยางนาเสริมนะครับพี่น้องนะ
สองมืออย่างถือปื
เสริมได้ มีจ่าไว้เลี้ยงหมูไว้นะครับผมเลี้ยงหมูไว้
น มาถึงวันนี
วันนี้เราไม่ได้เอาสาระอย่างอื่นมาวันนี้จะพาไป
้ ที่ได้กลับ สู่สามัญ
ดูวิธีการ ปลูก
ขอเดินตามฝัน
พริกไทย นะครับ ยางพาราก็สามารถที่จะนะครับ
เดินตามรอยพ่อ
สามารถที่จะกรีดได้เหมือนเดิมนะครับ
จะสานต่อ
นะครับ นะครับยางพาราก็สามารถที่จะกรีดได้เหมือนเดิมนะพี่น้องสหายทุกท่านนะครับอย่าลืมนะครับผม
ไปให้ถึงฝัน
ผ่านมาแถวศรีสะเกษอย่าลืมมาแวะเยี่ยมเยียนที่ทุ่งนาพาฝันด้วยนะครับผมนะ
ถึงแม้ใครจะหาว่าผมบ้า
โทรหาจ่าไหวนะครับถามเลยครับว่าทุ่งนาพาฝันอยู่ตรงไหนจ่าไหว
ก็ตาม กับผม
น้ำเกลี้ยงในอำเภอนี่น่าจะรู้จักนะครับคนที่ไม่รู้จักถือว่าเชยนะครับทุ่งนาพาฝันนะครับพี่น้อง
จ่าสิบเอกไสวไกรศรี จะขอสืบสาน ตำนานเดินตามรอยพ่อ
จะบอกนะครับพี่น้องนะ จ่าไหวไม่มีอะไรแล้วครับไม่ได้ใช้ทุนมากมายนะครับใช้แค่ความขยันใช้แค่ความนะครับ
เศรษฐกิจพอเพียง จนกว่าชีวิต จะหาไม่ ครับ
ความขยันความตั้งใจนะครับผมนะความรักนะรักใน ความนะครับเศรษฐกิจพอเพียงตามพ่อหลวงเดี๋ยวให้ดูอีกนิดนึงนะครับผม
สติปัญญา ความภาคเพียรนำพาไป
อันนี้มาดูกาแฟอาราบิก้าใต้ต้น่ยางนะพี่น้องเนาะบางท่านอาจจะเริ่มต้นทำเศรษฐกิจพอเพียงใหม่ๆเนี่ยพี่น้องนี่
สู สุขยั่งยืน บนพื้นที่ทำกิน
สามารถปลูกได้นะครับพี่น้องนะ กาแฟอาราบิก้าพี่น้องนะเอาไว้ปลูกไว้
ปลูกพืชสามอย่างประโยชน์สี่อย่า
นะครับ น่าจะเป็นปีกว่าแล้วครับพี่น้องนี่นี่ครับ
ง เสริมสร้า
กาแฟอาราบิก้าปลูกไว้เลยครับผมนะ
งรายได้
นี่ต้นยาง
ความสุขทางใจ
ยางนานะพี่น้องนะ อาราบิก้าพี่น้องนี่ปลูกไว้ประมาณ
จะสวัย คอยนำพา
สิบกว่าต้นพี่น้องสิบกว่าต้นอาราบิก้านะพี่น้องเด้อ
ไฟศึกษา
ตรงนี้จะเป็นทางเข้าทุ่งนาพาฝันแล้วพี่น้องนะถ้าผ่าน้มาอย่าลืมแวะมานะครับอาราบิก้าปีกว่าๆนะครับ
หาความรู มุ่งสู่ เกษตรพอเพี
สองสามสี่ปีน่าจะได้นะครับ
ยง
ไม่นานแล้วครับ
แหล่ง เรียนรู้ชุมชน
นะ พาไปดูนะครับปลูกพริกไทยนะครับ
วิธียั่งยืนในน้ำมีปลาในน้ำมีข้า
เราก็สามารถที่จะนะครับ ปลูกพริกไทยในต้นยาง พาราได้นะครับเอาไว้เป็นตัวอย่างได้นะครับสหายที่กำลังจะเริ่มต้นนะครับ
ว บันทึกเรื่องราวจะสวาย
ต้นป่ายางนี่ครับนี่ครับ
ให้จดจ
นี่ครับผมให้ดูนะครับผมจะเสริมด้วยป่ายางนะครับในป่ายางผมสามารถปลูกได้นะครับพริกไทยขึ้นไปในต้นยางพารานะครับ
ำสิบกว่าปี รับใช้ รั้วของชาติ
ยางพาราก็สามารถกรีดได้นะครับพี่น้องยังกรีดได้อยู่นะครับ
เสียสละ
นี่ครับพี่น้อง
อดทนคอยรักษา
กรีดได้นะครับพี่น้องนี่กรีดตรงที่ไม่มีนะครับนี่
คอยคุ้มภัยให้ชาติประชา
ได้นะครับพี่น้อง ไทยขึ้นในต้น นะครับ
ถ
สวยด้วยครับ
ึงตัวตายไม่เสียดายชีวา
งามครับพี่น้องสวยด้วย นะครับ นะครับให้สหายดูไปนะครับเป็นตัวอย่างนะครับพี่น้องเป็นตัวอย่างนะครับพี่น้องนะ
แบกเป้ตลอดมา
ตัวอย่างนะครับผมปลูกไว้เยอะนะครับหลายต้นนะครับ
สองมือยังถือปื
ดูไปนะครับ
น
ให้พี่น้องดูนะครับ
มาถึงวันนี้
ปลูกพริกไทยนะครับ
ที่ได้กลับ
อันนี้เป็นทุเรียนนะครับพี่น้อง
สู่สามัญ
ทุ่งนาพาฝันอย่าลืมนะครับอย่าลืมครับ ตอนนี้ก็ยังไม่สวยเท่าไหร่ก็เพิ่งลงใหม่ๆนะครับเสริมอยู่เรื่อยลงเรื่อยๆครับพี่น้อง
ขอเดินตามฝัน เดินตามรอยพ่อ
ครับพี่น้อง ลงเรื่อยๆนะครับพริกไทย ครับพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องไปดูนะครับ
จะสานต่อ
พริกไทยในยางพารานะครับแต่ยางพาราก็ยังกรีดได้เหมือนเดิมพี่น้องนี่ครับ
ไปให้ถึงฝัน
นะครับ
จะสานต่อเดินตามรอยพ่อ
กรีดได้เหมือนเดิมนะพี่น้องนะ นี่จะเอาไว้เอาสาระดีมาฝากนะพี่น้องนะเอาเป็นตัวอย่างนะครับผมนะครับ
ให้ถึงฝัน
แล้วก็ไม่ต้องใช้เสานะครับไม่ต้องเสานะครับเสาธรรมชาตินะครับพี่น้องแต่ยาง ยางนาเอายางพาราก็สามารถกรีดได้พี่น้องกรีดได้กรีดตรงที่มันไม่มีนะครับ นะครับมีทุเรียนด้วยนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปดูนะครับ นะครับ นี่ครับเอาไปเป็นตัวอย่างนะครับผมนะนะผมจะไว้ก็จะเอาสาระมาฝากนะครับสาระมาฝากใครที่จะเริ่มต้นทำนะครับ ทำเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเอาไว้เก็บไว้เป็นตัวอย่างสามารถปลูกได้นะครับพี่น้องนะไม่ต้องห่วงว่ามันจะนะไม่เป็นบางครั้งว่าอู้รากยางมันอันนี้ครับพี่น้องนี่ครับนี่ครับพี่น้องนี่พริกไทยนะพี่น้อง นะพริกไทยนะพี่น้องนะ
ทุ่งนาพาฝัน
พริกไทยพี่น้องนะ พริกไทยพี่น้องนะ
สืบสานตำนานเดินตามรอยพ่อ
ปลูกพืชสามอย่างประโยชน์เสียนะครับผมนะมาฝากสหายนะครับผมอย่าลืมเอาปรับปรับเอาไปใช้ในสวนของตัวเองครับผมใครที่ปลูก
ผู้เกื้อกอง
นะครับยางพารานะครับยางพาราราคาถูกนะครับผมเอาพริกไทยลงไปเลยนะครับพี่น้อง
เศรษฐกิจพอเพียง แบ่งที่ดินทรัพย์สิน
ยางพาราก็สามารถปลูกได้ พี่น้องสามารถกรีดได้เหมือนเดิมพี่น้องพูดผิด
ทำกิน
นี่ครับ
อย่างพอเพียง
พริกไทยนะครับ ขึ้นไปนะครับพริกไทยนะครับพี่น้องนะ
บนพื้นฐา น
ขอบคุณสหายทุกท่านที่ เอฟซี แล้วก็ติดตามนะครับ
ของทางสายกลา
นะอย่าลืมนะครับผมนะ
ง สร้างฝันด้วยตัวเอ
อย่าลืมนะครับสามารถปลูกได้นะครับผมนะ
ง
ให้สหายนำไปปฏิบัติใช้นำไปใช้นะครับ
สติปัญญา ความภาคเพียรนำพาไปสู่
ไปใช้ได้นะครับผมนะไม่ต้องห่วงว่าปลูก พริกไทยในต้น ถ้าราคายางมันถูกก็เปลี่ยนไปซะพี่น้องไม่เปลี่ยนเราก็ยังใช้ได้อยู่
สุขยั่งยื น บนพื้นที่ทำกิน
ใช้เสา ต้นยางพารานี่แหละครับเป็น
ปลูกพืชสามอย่างประโยชน์สี่อย่างเสริมสร้า
เป็นเสาพริกไทยได้นะครับผมนะ เป็นเสาพริกไทยได้นะครับขึ้นไปเรา
งรายได้
ไม่ต้องห่วงว่าจะเก็บอย่างไรนะครับพี่น้องนะโอ้ขึ้นไปในสูงจะเก็บยังไงล่ะ
ความสุขทางใจ จะสวัย
นะครับ
คอยนำพา
ผมตอนนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโอ้มันน่าจะมีบันไดน่าจะมีอะไรน่าจะเก็บได้เรื่องขอปลูกให้มันได้ก่อนค่อย
ไปศึกษา หาความรู
ว่าเรื่องเก็บนะครับพี่น้องนะ
้มุ่งสู่
ว่าเรื่องเก็บนะ พี่น้องเห็นไหมครับ
เกษตรพอเพี
โอเคครับผมนะ
ยง
แต่ไว้ทุ่งนาพาฝันก็มีสาระดีมาฝากสหายแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมแต่ไว้จะ
แหล่ง เรียนรู้ชุมชน
memory ไว้ในช่อง
วิถียั่งยืนในน้ำมีปลาในน้ำมีข้า
YouTube แต่ไว้ไม่ได้หวังนะครับยอดไลค์ยอดอะไรนะครับผม แต่ถ้าท่านกดติดตามท่านก็จะได้
ว บันทึกเรื่องราว
สาระดีๆถ้าสาระไม่ดีหรือว่าไม่ดีไม่มี
จากสวัย
เหตุผลพอท่านก็นะครับ
ให้จดจำ
กดผ่านได้เลยครับถ้าท่านยัง
สิบกว่าปี
เอฟ ซี เผื่อจะนำไปคิดเป็นนะครับ
รับใช้ รั้วของชา
ตัวอย่างก็กดติดตามครับพี่น้องนะโอเคครับผมวันคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมนะ
ติ เสียสละ อดทนคอยรักษา
โอเคครับสำหรับคลิปนี้จบไว้เพียงแค่นี้ครับผมอย่าลืมติดตามนะครับผมนะครับจ่าไหวทุ่งนาฝันโหดมันฮาเต็มไปด้วยสาระครับผมนะ
คอยคุ้มภัยให้ชาติประชา
มีอีกหลายต้นครับจ่าไหวเอาไว้แค่นี้ครับผม
ถึงตัวตายไม่เสียดายชีว
บ๊ายบายสวัสดีครับ